นี่เลยก็ ตัวพี่จะตัว เค้กเลยใช่ไหมครับ อะไรครับ เดี๋ยวเอาไปให้ลูกครับลูกสาว
ไทยอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ดังนั้นโอกาสสำคัญนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณ
ท่องเที่ยวและกีฬา คุณธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี คุณอรรถพรศรีเหรัญผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยใน และแขกผู้ เราต้องการให้ลูกค้าของเราได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมควบคู่ น้องหมูเด้งขวัญใจมหาชนของเรา ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของคนไทย โดย สร้างจิตสำนึกที่ดี ต่อสังคมเกิดเป็นผลกระทบในเชิงบวกที่ยั่งยืน ผมขอขอบคุณอีก
คุณอรรถพรศรีเหรัญครับท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูป
วันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งโอกาสพิเศษที่เราจะได้ฉลองความร่วมมือระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งของ ลูกสัตว์หนึ่งตัว
หมูเด้งก่อน ตอนนั้นก็มีคน มา5 โมงขอต่อเปิดชั่วโมงได้ไหม ลูกเลิกเรียนเย็น ขอ ก็ไปกันไม่กี่คนหรอกนะขับรถไฟฟ้าวิ่งไม่ได้พูดไปก็คือในเรื่องความ สัตว์ที่เกิดใหม่นะซึ่งเรา หนึ่ง ในเรื่องความมีโชคของเราส่วนหนึ่ง สองในเรื่องการ
มวลชน FC หมูเด้งทุกท่านครับผมนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมนะครับวันนี้มาใน3บริบทแรกก็คือเป็นตัวแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวท่านสรงเทียนทองนะครับซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจตั้งแต่ก็ส่งสติ๊กเกอร์หมูเด้งมาทุกคืนนะครับก็ บอกว่าป๊าป๊าชอบฟังแล้วก็จะหัวเราะแล้วก็อะไรไปด้วยดีครับก็จะทำให้เราคลายเครียดก็อันนี้เป็นหน้าที่
Product อะไรเงี้ยครับแปลว่าสินค้าเนี่ย กระแสของน้องเนี่ยไปได้ไป fever เนี่ยซึ่งกลายเป็น ซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่ง มีผล CSR นะครับโดยการที่เราได้มีการความร่วมมือกับองค์กรสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ brand awareness เองในเรื่องของช่วยชุมชนนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็คือมอบความสุขให้กับ เรื่องของกระแสใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้เรามาร่วมกันนะครับก็ขอบคุณทางองค์การสวนสัตว์ไทยและก็ลงประถมนะครับในการทำการ collab เป็นการสร้าง การต่อเนื่องของกระแสนะครับนิยมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องการมอบสุขให้ คนไทยด้วยกันนะครับความสุขในที่นี้เนี่ยในช่วงฉลองปีใหม่เองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ส่งความสุขกลับสู่ชุมชนเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของการเราได้มอบรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับให้กับทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเพื่อเอาบอร์ดสวัสดิการของน้องครับและเพื่อนๆของน้องและก็ช่วย ผู้ประสบอุทกภัยด้วยในเวลาเดียวกัน